สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ครับผมมีผลิตภัณฑ์ดีๆครับที่อยากจะมาบอกต่อแล้วก็แนะนำกันด้วยนะครับเป็นตัวช่วยในการปกปิดปกป้องบำรุงผิวหน้าจากแสงแดดนะฮะที่มีรังสีต่างๆในการที่จะก่อให้เกิดสิวฝ้ากระหรือว่าความหมองคล้ำหรือบางทีรังสีต่างๆเมื่อมีการสะสมเป็นจำนวนมากก็อาจจะก่อให้เกิดเป็นมะเร็งผิวหนังได้เพราะฉะนั้นนะครับเรามาปกป้องกันดีกว่าผมก็เลยมีตัวช่วยดีๆอยากจะมาแนะนำกันครับกับตัวนี้เลยเป็นตัวผลิตภัณฑ์นางฟ้าซันสกรีนหรือว่าครีมกันแดดนางฟ้านั่นเองนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยจะมีค่า เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกในการป้องกันรังสี วี เอ รังสี วี บี นะครับได้ถึง ห้าสิบ เท่า แล้วก็ตัวเนื้อครีมก็จะเป็นสีเบจพอเวลาคุณทาไปแล้วนะฮะก็จะไม่หนาแล้วก็ไม่วอกด้วยนะครับสามารถใช้ก่อนที่คุณนั้นจะแต่งหน้าแล้วก็ใช้แทนตัวรองพื้นได้เลยนะครับตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงนะฮะก่อนที่คุณนั้นจะออกไปทำงานนะฮะกลางแจ้งหรือว่าใครที่อาจจะต้องมีภาวะนะครับไปเจอแสงแดดหรือว่ารังสีต่างๆนะฮะให้คุณนั้นทาตัวนี้ก่อนออกแดดได้เลยนะครับและสำหรับตัวนี้นะครับในกล่องนี้นะฮะเปิดออกมานะฮะก็จะเป็นกระปุกแบบนี้นี่เลยคุณสามารถพกพาได้สะดวกนะครับตัวเนื้อครีมเนี่ยก็จะเป็นสีเบจเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะฮะว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับเปิดออกมาเดี๋ยวเราจะมาดูกัน นี่เลยตัวเนื้อครีมนะฮะก็จะเป็นแบบนี้เป็นสีเบจแบบนี้นะครับคือพอเวลาคุณทาไปแล้วนะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะฮะว่าขั้นตอนในการทานั้นทำยังไงครับ เรียบร้อยแล้วนะฮะต้องบอกนะครับว่าเนื้อครีมเนี่ยซึมเข้าสู่เซลล์ผิวของเรานะฮะในการบำรุงแล้วก็ปกปิดได้เป็นอย่างดีเลยนะฮะและนอกเหนือจากนั้นนะครับตัวเนื้อครีมเนี่ยยังเป็นนี่เลยเนื้อซิลิโคนนะฮะที่สามารถทำให้หน้าของคุณนั้นนะฮะมีการปรับสภาพสีผิวของคุณอีกหนึ่ง step ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยพอเวลาคุณทาไปแล้วนะมีเหงื่อนะฮะมันก็จะไม่เป็นคราบอีกด้วยเพราะฉะนั้นนะครับใครที่อยากจะหาตัวช่วยในการปกปิดบำรุงแล้วก็ปกป้องรังสีต่างๆนะครับผมแนะนำเลยนะฮะสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้นะครับนี่เลยกับนางฟ้าซันสกรีนนั่นเองครับ